สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป สูบสระจับปลานะครับ กำลังเตรียมตัวเช้าๆตอนนี้เจ็ดโมงสามสิบเก้านาทีอากาศโคตรหนาวเลยครับ เราจะไปจับปลาที่สระกันนะครับพอดีเข้าสูบน้ำไว้ แล้ว น้ำจะแห้ง <laughs> น้ำจะแห้งนะครับเราจะไปจับปลากันเราไปชมกันนะครับว่าปลาจะเยอะ น้อยมากแค่ไหนเราไปชมกันครับ รอติดตามนะครับผม
ไหนโชว์หน่อย
เดี๋ยว ปลาประหอดโล่เหรอ
จับทั้งฝาเรางมไปน้ำ
นี่แล้ว
เออจับฝาไปก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาโชว์หน่อย
จับจับกระสอบด้วยเลยต้องชีน